สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมฟ้าแล้ววันนี้ก็จะมาแกะกล่องของครบรอบ200 sub นะครับความจริงแล้วผมกะว่าผมจะทำแล้วแหละ แต่ว่ามันเกิดปัญหา ผมก็ตัดสินใจหาของมาใหม่แล้วก็มาทำอีกทีนะฮะ ก็คือผมได้ไป ikea มา แล้วผมก็ซื้อของมา3ชิ้นจะมาแกะกล่องครบรอบ200 sub นะฮะ ก็คืออันนี้ฮะ อย่างแรกเป็นนาฬิกาของ ikea นะฮะ ยี่ห้อพุกพัก UGG นะฮะ พัก ซึ่งเรือนนี้ก็ผมก็ได้มาประมาณ 299 บาทนะฮะ จาก ikea นะฮะ ผมได้ซื้อมาจาก ikea บางใหญ่นะฮะ ก็อีกอันนึงเป็นนาฬิกาปลุกเล็กๆนะฮะ ราคา 99 บาทยี่ห้อ Tjinga เจนกาที่จินกาอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ฮะด้านหลัง Tjinga ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็อีกเรือนหนึ่งชื่อ kupong เนี่ยฮะ kupong นะฮะ เป็นนาฬิกาดิจิตอลเล็กๆนะฮะ โอเคนะฮะ นั่นเดี๋ยวก็จะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องนั้น ผมมีวิดีโอก่อนหน้านั้นที่ ikea โอเค งั้นเราไปดูกันเลย โอเคนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมได้ย้ายเข้ามาในห้องนะฮะ แล้วผมก็จะทดสอบนาฬิกาพวกนี้นะฮะ ทีนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ถ่านกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ หลังจากใส่ถ่านนาฬิกาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใช้งานกันนะฮะ ขั้นแรกผมก็ต้องตั้งเวลานะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ตั้งเวลาเสร็จหมดแล้วนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็น 9:07นะ อันนี้เป็น 9:07 นะฮะ ณ ตอนนี้ ว่าผมอาจจะถ่ายดึกหน่อยนะครับเดี๋ยวว่าผมเพิ่งกลับมาจากกันไม่ได้ว่าผมเพิ่งกลับมาแล้วก็มาถ่ายนะฮะ นะฮะ ลูกเดือนก็คือตั้งตรงกันหมดเลยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการแขวนกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ส่วนใน2เดือนที่เหลือผมก็จะ ลองเอามาทดสอบกับการปลุกดูนะฮะ ขั้นแรกนะฮะ ก็จะ ลองทดสอบการปลุกของเดือนนี้ก่อนนะฮะ นี่ก็จะตั้งไว้ที่ นี่ฮะ มันก็จะปลุกแบบนี้นะฮะ แล้วมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็รอไปนะฮะ เนี่ยเริ่มดังขึ้นแล้ว โอ้ อันนี้ดังมาก ดังสนั่นนะฮะ ผมว่าบางคนอาจจะตื่นแล้วฮะ โอ้โห ดังรัวๆ งั้นเดี๋ยวเราปิดก่อนนะฮะ นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิด ปลุกอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีที่ตั้งเวลา2อันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ถ่านนะฮะ ส่วนในเรือนนี้เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้มันปลุกดูนะฮะ ซึ่งเราก็จะเซตมันนะฮะ นั่นแหละผมลองเซตดูก่อนนะฮะแล้วก็จะรอให้มันปลุกนะฮะ นั่นปลุกแล้วนะฮะตอนนี้ ในกรณีนี้มันก็ดูน่ารักดีนะฮะแถมเสียงปลุกก็น่ารัก ดังขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเป็นเหมือนกับเรือนที่แล้ว โอ้ดังขึ้นเรื่อยๆ ปลุกรัวขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกคน ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ กดปิดไง กดปิดกดปิดแล้วนะฮะ นะฮะในการสำหรับในกรณีก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ นาฬิกาสองเรือนนี้เอาไว้บนหัวเตียงของผมนะฮะ คู่กับนาฬิกาเรือนอื่นนะฮะ รู้สึกว่าเรือนนี้จะวางไม่ได้ฮะว่าเดี๋ยวมันจะตก ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ นาฬิกาสองเรือนนี้เอาไว้บนหัวเตียงของผมนะฮะ คู่กับนาฬิกาเรือนอื่นนะฮะ รู้สึกว่าเรือนนี้จะวางไม่ได้ฮะว่าเดี๋ยวมันจะตก ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนนาฬิกาเรือนใหม่ก็ไปอยู่บนผนังนะฮะ ซึ่ง นี่คือเรือนเก่านะฮะ เรือนเก่า โอเคนะนี่คือเรือนใหม่นะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย